สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่นะคะจะมาเอ่อทำกับข้าวนะคะ แล้วก็นอนในรถบ้านคันนี้นะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีมากนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะทุกคนทำให้แบบว่าวันนี้ทั้งวันนะคะ ก็คือชุ่มฉ่ำไปด้วยแบบว่าเอ่อ บรรยากาศนะคะ ที่แบบเขียวขจีของต้นไม้นะคะ อืมทุกคนโอเค ก่อนที่เราจะมา ทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเริ่มก่อไฟนะคะทุกคน นี่ แรกๆนะคะ เราก็ไม่เป็นหรอกทุกคน เราก็ต้องฝึกเอานะคะ ทุกอย่างมันคือการฝึก มันคือการเรียนรู้นะคะ แม่ก็ก่อไฟไม่เป็นหรอกทุกคน แต่ว่าเราก็ต้อง มีประสบการณ์เราก็ต้องฝึก นี่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่อยากจะใช้บั้นปลายชีวิตของตัวเองนะคะ ช่วงสุดท้ายของชีวิต ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ นี่ เราก็ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าทำ ทำเศษไม้นะคะ ให้มันเป็นเสี้ยนนะคะ เป็นเสี้ยนเป็นซี่เล็กๆก่อนแบบนี้ นะคะ เพื่อที่จะก่อเชื้อไฟนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ห้าโมงเอ้ยหกโมงกว่าแล้วนะคะทุกคน โอเค เราก็ได้นะคะ เศษไม้แบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนนะคะได้เราได้เศษไม้แบบนี้ละโอเค โอเคค่ะ เรามาเริ่มก่อไฟกันเลยนะคะ คือคุณแม่ก็จะเอาแบบว่าเศษกระดาษนะคะ ซึ่งเป็นใบหวยนะคะ ที่เราเคยซื้อเอาไว้นะคะ มาจุดไฟแบบนี้นะคะนี่ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ การก่อไฟของแม่นะคะ ทุกคน นี่ นะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ เชื้อไฟของเรามันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่มาหาเชื้อไฟเพิ่มนะคะ ก็คือกิ่งไม้นะคะ ทุกคน อันนี้มันคือการเรียนรู้นะคะ อีกอย่างหนึ่งของเราเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ เราจะหาเชื้อไฟนะคะ สังเกตนะคะ เชื้อไฟที่มันแห้งๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไปทำการก่อไฟนะคะ นี่ ทุกคน โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการจุดนะคะ ทุกคนนะคะ จุดไฟนะคะ มาดูกันว่าคุณแม่จะก่อไฟสำเร็จหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มันเป็นการฝึกความมันเป็นการฝึกตัวเองเหมือนกันนะคะ ทุกคนมองเป็นธรรมะนะคะ นี่ โอเค มันก็อาจจะจุดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศมันชื้นนะคะทุกคน สรุปนะคะ คุณแม่นะคะ ยังจุดไฟไม่ติดนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็ต้องเริ่มใหม่นะคะ จุดครั้งแรกไม่ติดใช่ไหมคะ ครั้งต่อไปนะคะ เราก็ต้องเอาใหม่ค่ะทุกคนนะคะ คือวันนี้นะคะ พอดีอากาศมันชื้นนะคะ ทุกคน มันก็อาจจะทำให้แบบว่าเราจุดไฟนะคะ ยากนิดนึง โอเคนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เริ่มนะคะทำโพรงนะคะ ด้านล่างเพื่อให้มันมีอากาศด้านล่างนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้องแบบ เรียนรู้นิดนึงนะคะ นะคะ เราทำโพรงด้านล่าง เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้นะคะ หลังจากที่คุณแม่ทำโพรงเนี่ย มันจะติดไหม โอเค เราไปดูกันเลยจ้า ลุ้นๆนะคะทุกคน ลุ้นกัน ลุ้นกัน เป็นการก่อไฟนะคะ นับครั้งได้นะคะ ทุกคนสำหรับคุณแม่นะคะ นี่ โอเค ต่อไป เราก็จุดด้านล่าง โอเคค่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทุกคนหลังจากที่คุณแม่นะคะ พยายามนะคะ ประมาณครั้งประมาณเอ่อรอบที่สามนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ รอบที่สี่นะคะ มันก็เริ่มแบบว่า ติดขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ทุกคนแต่รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มเงียบไปอีกนิดนึงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันนะคะ ทุกคนรอบที่ห้าค่ะ ทุกคนดีใจกับคุณแม่หน่อยค่ะ หลังจากที่คุณแม่นะคะ พยายามเป็นครั้งที่แปดนะคะ ทุกคนในการก่อไฟนะคะ ปรากฏว่ามันก็ติดแล้วค่ะทุกคนวู้ดีใจจังเลยนะคะ อันนี้คือความสำหนึ่งในความสำเร็จนะคะ ของความพยายามของคุณแม่นะคะ ทุกคนปกติแล้วคุณแม่ไม่ ไม่ถนัดนะคะ ในการก่อไฟแบบนี้นะคะ ทุกคนปกติก็ใช้ เตาแก๊สนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าคือครั้งนี้คือแบบเป็นความแบบเป็นการเรียนรู้นะคะ ของคุณแม่นะคะ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็มันก็สำเร็จแล้วค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะ มันติดยากมากค่ะ ทุกคนเพราะว่า มันอากาศมันชื้นแล้วก็ฟืนที่เรานำมาเนี่ยมันก็ชื้นด้วยนะคะ แล้วคุณแม่ก็พยายามนะคะ ใจเย็นนะคะใจเย็นแล้วค่อยๆค่อยๆนะคะเอ่อก่อมันขึ้นมาทีละนิดละนิดนะคะ เพื่อให้เอ่อด้านในนะคะ มันมีความร้อนนะคะ ทุกคนกว่ามันจะติดขึ้นมาเป็นแบบไฟลุกโชนขนาดนี้นะคะ ซึ่งต้องใช้ความใจเย็นมากนะคะ มันก็เป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทุกคนนะตอนนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคุณแม่จะทำอาหารอะไรนะคะ วันนี้นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ ไฟลุกเยอะแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็จะใส่ฟืนเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนวู้ ดีใจจังเลยค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ นะคะ ความล้มเหลวนะคะมัน ความล้มเหลวคือกำไรนะคะทุกคนนี่ ใส่ไปเลยสิคะรออะไรคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะ แกงวันนี้กะว่าจะแกงหน่อไม้นะคะทุกคนนี่ ใส่แบบนี้ไปเลยจ้า โอเค จะบอกว่าตอนนี้นะคะควันเข้าตามากๆเลยค่ะ เอ่อณขณะนี้นะคะคุณแม่ก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวนะคะ คือแบบว่าพอก่อไฟได้เองแบบนี้ก็รู้สึกดีใจเนาะทุกคนคืออย่างที่แม่บอกนะว่าบั้นปลายชีวิตของคุณแม่คุณแม่อยาก อยากอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะคือสิ่งที่มันรู้สึกนะมันไม่ได้เกิดมาจากคำพูดนะคะหรือว่าความฝันแต่มันคือจิตวิญญาณของคุณแม่เองนะคะมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่กับแม่นะคะความรู้สึกแบบเนี้ยนะคะที่อยากจะอยู่กับธรรมชาติที่อยากจะอยู่กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่แบบธรรมดาแบบสันโดษเนี่ยมันคือความรู้สึกที่เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความไม่รู้ของเราก็ทำให้เราดำเนินชีวิตไปนะคะค้นหาแต่สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงมันก็อยู่ในใจของเราจนวันนี้นะคะคุณแม่มาครึ่งชีวิตแล้วนะคะคุณแม่ก็ได้ค้นพบแล้วก็เห็นตัวเองชัดขึ้นว่าจริงๆแล้วนะคะไอ้สิ่งที่เรานึกคิดมันไม่ได้หายไปไหนนะคะถึงตอนนี้แม่ก็ได้ทำใน ส่วนของที่มันเป็นความรู้สึกนึกคิดของคุณแม่นะคะ ในวัยเด็กแล้วนะคะคือการแบบ เริ่มมาเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะทุกคน ก่อไฟเสร็จแล้วเย้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรใช้เตาแบบนี้นะคะมันต้องควรที่จะใช้เตาเตาหินนะทุกคนเคยเห็นไหมเอาหินสามก้อนมาวางนะคะแล้วก็ก่อไฟแบบเอาฟืนธรรมชาติอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือแบบยังเป็นแบบว่าอุปกรณ์ที่แบบว่าประดิษฐ์ขึ้นมานะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอาจริงๆถ้าคุณแม่ ปรารถนาจริงๆคือคุณแม่อยากจะเอาหินสามก้อนแล้วก็เอาฟืนอย่างเงี้ยมาทำแค่นี้เองแล้วก็เป็นหม้อดินนะคะไม่ต้องเอาหม้ออลูมิเนียมหรือว่าสแตนเลสเอาหม้อดินหม้อหม้อที่ที่สมัยก่อนที่เขาทำอ่ะนะคะนี่ โอเคนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ อ่าแกงนะคะเริ่มเดือดแล้วนะคะคือจะบอกว่าคุณแม่นะคะทำกับข้าววันนี้คือแกงหน่อไม้นะคะใส่หมูสามชั้นนะคะนี่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนคือทุกคนไม่ได้เห็นขั้นตอนของการตำน้ำพริกนะคะเพราะว่าคุณแม่ไปตำน้ำพริกในบ้านนะคะแล้วก็เอามาปรุงด้านนอกแบบนี้นะคะกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะทุกคนค่ะนะคะแต่ว่าเราก็มีผักนะคะมีผักซึ่ง ผักตัวเนี้ยทุกคนนะคะซึ่งเราจะเอามาใส่นะคะแล้วก็มีชะอมด้วยนะคะนี่โอเคจริงๆแล้วนะคะวัตถุดิบเอ้ยเขาเรียกอุปกรณ์ในการทำอาหารคุณแม่อยากจะให้มันเป็นหม้อดินแล้วก็อุปกรณ์ของการจานที่ใส่คุณแม่ก็อยากจะให้มันเป็นพวกใบตองเป็นพวกอะไรพวกนี้มากกว่าทุกคนนะคะอันนี้คือแบบว่าเราก็ ใช้ตาม ยุคสมัยไปก่อนนะคะแต่ว่าอีกหน่อยนะคะถ้าเนี่ยแม่ก็อยากจะกลับไปใช้ใบตองอะไรเงี้ยนะคะทุกคนแต่ก็มันไม่ได้แบบ เป็นวิถีชีวิตแบบแบบนั้นจ๋าๆนะคะแต่ว่าก็จะเป็นแบบเอาพวกใบตองพวกอะไรมาแมทนะคะให้กับชีวิตบ้างอะไรเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ผักกันนะคะเพราะว่าแกงเดือดแล้ว นี่ โอเคค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักลงไปเลยนะคะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมไม่เด็ดก้านไม่เด็ดอะไรนะคะจริงๆมันก็ใส่แบบนี้ได้นะคะนี่ทุกคนผักก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลยค่ะนะคะผักพวกผักใบเขียว แล้วสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะ เอาลงแล้วนะคะเราจะไม่ให้มันสุกมากนะคะทุกคนนี่ แกงหน่อไม้วันนี้นะจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวคุณแม่จะมาชิมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อ่า โอเค ตอนนี้นะคะแกงก็เริ่มแบบว่าจะค่อยชั่วแล้วนะจ๊ะอุ้ยน่ากินจังเลย อืม รสชาติกลมกล่อมมากทุกคนมันใส่ปลาร้าด้วยนะคะคือจะบอกว่าใส่ปลาร้าด้วยแล้วก็ใส่เอ่อ เครื่องแกงของมันก็คือมีหอมกระเทียมนะคะมีตะไคร้นะคะแล้วก็มีน้ำน้ำปลาร้าแล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็มีเนี่ยผักชะอมนะคะพวกเนี้ยอร่อยมากค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็เอาลงแล้วนะคะมา เพราะว่าเราจะไม่ให้ผักมันสุกเกินเกินไปนะคะมา โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักกินกันนะจ๊ะ ทุกคนเห็นไหม วันนี้แม่เรียกทุกคนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย นี่ โอ้น่ากินจัง แต่รู้สึกว่าจะทำเยอะไปหน่อยนะคะหน่อไม้นี่คือเราสับไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ สับไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าพอถึงเวลาเราก็แค่ตำน้ำพริกนะคะแล้วก็ เอ่อ ปรุงเลยนะคะนี่เป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะคะ ทุกคนนี่มีน้ำพริกตาแดงด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ โอเคเรามาเริ่มกินข้าวกันเลยนะจ๊ะกินแบบง่ายๆนะคะแบบธรรมชาติแบบนี้แหละนะ คน มีน้ำพริกตาแดงด้วยนะคะ อืม นี่ เฮ้ อืม อร่อยเดี๋ยวคุณแม่ขอขึ้นไปเอาช้อนบนรถบ้านก่อนนะคะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาเลยจ้ะ อืม เนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าขณะที่กินอยู่เนี่ยฝนตกนะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินบนรถบ้านกันนะคะ ย้ายค่ะย้ายย้ายย้าย มาทุกทุกคนเราก็ย้ายขึ้นมานะคะบนรถบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมากินต่อจ้ะหิวข้าวจริงๆนะจ๊ะไม่ได้ล้อเล่นนะจ๊ะเนี่ย อือหือ อร่อยมากนะคะฝีมือตัวเองทำเอง อืม อืม จากฝีมือของการก่อไฟนะคะ จากฝีมือของการก่อไฟก่อนจะก่อติดนะคะแบบ หลายรอบมากนะคะถ้าพูดถึงก็ประมาณเกือบสิบรอบค่ะทุกคน นะคะ เกือบสิบรอบ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกมันให้ ทำให้ฟืนอ่ะมันชื้น นะคะ อืม แกงหน่อไม้อร่อยมากค่ะ อืม กินแบบร้อนๆคือแบบนัว วันนี้แบบหน้าสดเลยนะคะแบบไม่ได้แต่งหน้าเลยทุกคน อืม ผักนะคะเราก็ไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะอืม อืม อร่อย ตอนนี้นะคะเสียงกบเสียงเขียดแบบเยอะมากร้องแบบระงมเพราะว่าฝนมันมันตกใช่ไหม ฝนมันตกแล้วแบบกบเขียดอ่ะมันดีใจ อุ้ยอร่อย นะคะกินแบบ แบบเนี้ยมันรสมันอร่อยอ่ะ นะ จริตมันได้อ่ะ อืม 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 แต่น้ำแกงมันก็จะร้อนไปนิดนึง อืมจะซดตอนอุ่นๆอร่อย วิ เขาบอกว่ากินข้าวห้ามแบบห้ามร้องเพลง ไม่ดีไม่ดี อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดู เดี๋ยวคุณแม่ จะแพนกล้องให้ทุกคนดู ข้างตัวรถบ้านตอนนี้นะคะโอเค อืม ทุกคนเห็นไหม เนี่ย ตอนนี้นะคะเห็นบรรยากาศไหมคะ ฟิลดีมากค่ะ เนี่ย เนี่ยที่คุณแม่นั่งทำกับข้าวเมื่อกี้ ไฟยังก่ออยู่ นะคะนี่ แล้วคุณแม่อยู่ในรถ คือตอนนี้อากาศเย็น โหเหมาะกับการแบบ นั่งสงบนิ่งนะคะทำสมาธินะคะดูสิทุกคนเสียงกบเสียงเขียดได้ยินไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ กบร้อง กบหรือเขียดไม่รู้นะคะ เห็นไหม นี่คือด้านในนะคะ คุณแม่ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ โอเคค่ะ มากินข้าวต่อค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวต่อแล้ว อืม เนี่ย เป็นวิถีชีวิตที่คุณแม่ต้องการนะคะ ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับธรรมะ ได้อยู่กับตัวเอง เวลาของชีวิตคนเราอ่ะ มันเหลือน้อยไปทุกวัน นะคะ มันเหลือน้อยไปทุกวันจริงๆ คือจะบอกว่าถึงเราจะอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะลืมหน้าที่ของตัวเองนะคะ หน้าที่ของ หน้าที่ของตัวเองเราก็ต้องทำนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ หน่อไม้นี่มันเป็นหน่อไม้สดนะคะ ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะ อืม จริงๆอยากกินข้าวด้วยมือ อยากจะใส่แค่ใบตอง อยากจะ อุปกรณ์ที่ทำกับข้าวก็อยากจะเป็นแบบ หม้อดิน ธรรมชาติ เราพยายามเอา เอาสิ่งที่มัน สิ่งที่เป็นความทุกข์ที่เราแบกเอาไว้นะคะ อัตตาตัวตนใดๆอ่ะ ค่อยๆฝึกวาง ค่อยๆฝึกละไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงอ่ะนะคะ แต่ถามว่าอยากรู้เราก็ต้องฝึก เราต้องพิจารณา อืม งั้นกินข้าวมื้อนี้นะคะ เป็นมื้ออาหารที่ ก่อไฟเอง ทำกับข้าวเอง พร้อมกับสายฝนที่โปรยลงมาจากฟากฟ้า นะคะ แล้วก็หนีขึ้นมากินข้าวบนรถ แล้วก็ตอนที่กินข้าวบนรถก็ฟังเสียงกบเสียงเขียด ทุกคนได้ยินไหม ฟังเสียงกบเสียงเขียดแถมมองออกไปก็เป็นทุ่งนา นะคะ ทุ่งนาที่ เขามาตัดข้าวแล้ว เขาคือเขามาเกี่ยวข้าวแล้วก็เหลือแค่ตอ ท้องฟ้ากว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเมฆหมอก เมฆตอนนี้ เมฆฝนตอนนี้ อืม อันนี้คือการแชร์นะคะ อันนี้คือการแบ่งปันนะคะ ทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้มีเป็นการอวด อะไรอะไรนะ ทุกคนอันนี้คือวิถีชีวิตที่เอามาแบ่งปันนะคะ ถึงแม่จะคุณถึงคุณแม่จะแชร์ถึงคุณแม่จะแบ่งปันสุดท้ายคุณแม่ก็ต้อง วางใจเป็นกลางนะคะวางอุเบกขานะคะทุกคนแต่ว่าสิ่งเหล่านี้คือ เป็นเหตุปัจจัยของคุณแม่ จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วก็ให้มันแบบ ดันให้มันได้แบบว่า อ่าล้านวิวล้านซับเร็วๆนะคะทุกคนจะได้แบบแชร์ออกไปให้ทุกคนได้ อ่าได้ติดตามกับอีกหนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ ของครอบครัวหนึ่ง กับไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อน ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ